กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก่อนเลยนะครับผมเพื่อให้ช่องผมได้เติบโตไปอีกนะครับใครที่พร้อมไปดูคลิปนี้ไปเริ่มดูกันได้เลยก็วันนี้นะครับเราจะมาจัดตระกูล clan ใน Demonfall นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตระกูลแรกกันก่อนเลยนะครับนั่นคือตระกูลเรนโกคุนั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับตระกูลเรนโกคุนะครับเป็นตระกูลที่ หายากระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็เป็นตระกูลระดับ 1% นั่นเองนะครับผมซึ่งตระกูลในเกมนี้ค่อนข้างที่จะหายากอยู่เลยนะครับผมผมขออธิบายกันก่อนเลยนะครับว่าตระกูลเรนโกคุเนี่ยถามว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็คือมันบวก passive จากปราณเพลิงก็คือเผาแรงขึ้น 20% นั่นเองนะครับผมและจะได้ท่ากระบวนท่าที่ 9 กับ ทรงผมเรนโกคุมานั่นเองซึ่งถามว่าผมให้ tier อะไรผมให้ C ครับ คือถ้าเราไม่ได้เล่นปราณไฟเนี่ยเราจะเล่นถ้าเราไม่ได้เล่นปราณไฟนะครับมันจะเป็นตระกูลที่กากเลยครับ ก็คือมันจำกัดแค่ว่าเราต้องเล่นปราณไฟเท่านั้นนั่นเองนะครับผมโอเคครับทุกคนตระกูลต่อมานั่นคือตระกูลอิงโรนั่นเองนะครับผมนี่ไอหัวงูกับตาสองสีนั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับตระกูลนี้มีโอกาสได้ 2% นั่นเองนะครับผมถามว่าตระกูลนี้ทำอะไรได้นั่นเองนะครับผมตระกูลนี้เวลาที่เราได้ตระกูลมาครับเราจะสามารถใช้ Dash Mastery ได้เลย Dash Mastery คืออะไร Dash Mastery คือการที่เรา dash แบบหายตัวนั่นเองนะครับผม แถมเราได้ Walk Speed นะครับเพิ่มมาอีก2นะครับแต่แล้วก็ถ้าเราเป็น demon นะครับเราก็จะเพิ่มจาก2เป็น4เลยนั่นเองนะครับผมถามว่าตระกูลนี้ผมให้อะไร ให้ดีเลยฮะมันบวกแค่ speed กับสามารถใช้ Dash Mastery ได้ตั้งแต่ต้นเกมซึ่งยังไงเราก็ต้องอัพอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมตระกูลถัดมานะครับผมตระกูลคาโรจินั่นเองนะครับผมซึ่งครับถามว่าตระกูลนี้โอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือ 2% นั่นเอง 2% ทุกคนอาจจะคิดว่ามันกากใช่ไหมครับผมให้มัน tier โคตรเทพเลย คือมันเป็นตระกูลที่โคตรดีสำหรับสาย PVP เลยครับ ถึงไม่จำเป็นต้อง PVP สายฟาร์มก็โคตรดีเลยครับเป็นตระกูล 2% ที่ดีที่สุดในเกมนะครับสำหรับความคิดผมตอนนี้นะเพราะว่านะครับก็คือความสามารถของตระกูลเนี้ย มันทำ damage กับทุกอย่าง 15% ซึ่งมันโคตรแรงเลยครับคือผมยังใช้ตระกูลนี้เลยนะครับ ผมไม่เคยนอกใจตระกูลคาโรตินเป็นตระกูลที่ดีมาก แถมโอกาสออกก็ 2% นะครับผม ค่อนข้างที่จะแจ่มเลยให้ tier แยกไปเลยนั่นเองนะครับผมส่วนตระกูลถัดมาอย่างตระกูลชินสึกาวะนั่นเองนะครับผมเป็นตระกูลของไอหัวร้อนนะครับ ก็ตระกูลนี้ถามว่าทำอะไรได้บ้างนะครับโอกาสออก 1% นะครับผม ก็คือในตระกูลนี้นะครับเราจะ regen เลือดไวขึ้นนั่นเองนะครับผมแถมเราก็จะหิวเร็วขึ้นด้วยนั่นเองครับผม แล้วก็มันจะมีความสามารถหนึ่งแถมมาให้เป็นความสามารถของพิเศษของตระกูลนี้นั่นคือการกด summon demon ออกมาเองนะครับผมให้ระดับไหนก็ ให้ระดับ C นั่นเองนะครับผมเพราะว่า มันยังมีความแบบว่ามันยัง regen เลือดเร็วอยู่แถม ข้อเสียของมันก็คือเราจะหิวเร็วขึ้นก็คือมันแบบเป็น มันก็ดีแหละมันก็อยู่ในระดับ C ก็ถือว่าดีแล้วแล้วแถมเราสามารถเรียก demon ออกมาซึ่งในความคิดผมอะเรียกมาทำไมอะ <laughs> คือถ้าแบบเราเป็นไฮบริดอย่างเงี้ยเราเรียกออกมา เรายังสามารถจัดการ demon เพื่อที่เราจะกินเองได้ แต่ถ้าเราไปเป็นไฮบริดนะครับเราจะไม่สามารถใช้ skill นี้ได้อีกเลยส่วนตระกูลถัดมาอย่างตระกูลอูซุยนั่นเองนะครับผมนี่ตระกูลสุดหล่อเนี่ยนินจาเมีย3นะครับผมถามว่า ตระกูลนี้ผมให้ระดับไหนนะครับ โคตรกากคือเป็นตระกูลนินจา ผู้ใช้ปราณเสียงมีเมีย3คนแต่ในเกมอูซุยนะครับเป็นตระกูล common ครับผมซึ่งแม่งไม่มี buff เหี้ยอะไรเลยแม่งโคตรกาก เป็นตระกูลที่โคตรกากเหี้ยเลยนะครับผมคือถ้าคนมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับแล้วได้ตระกูลอูซุยคงคิดเฮ้ยตระกูลอูซุยว่ะตระกูลอูซุยว่ะทิ้งไปครับแม่งโคตรกากเลยครับผมตระกูลถัดมาอย่างตระกูลอากาซึมะนั่นเองนะครับผมซึ่งตระกูลนี้ถามว่ามีข้อดีไหมก็คือเป็นตระกูล 2% ที่ ก็ค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ skill พิเศษมาเมื่อเราล้มนะครับหรือเรา down นั่นเองครับผมเราจะสามารถกดเข้าโหมด berserk ได้ก็คือเหมือนโหมดหลับของเซนอิสึนั่นเองนะครับผม แต่เราจะอยู่ได้แค่45วินาทีเท่านั้นนะครับผม และก็ เราจะหลังจากที่เราเข้าโหมด berserk นะครับเราจะได้ 50% damage แล้วก็ได้เลือดเด้งมา 20 HP นะครับแต่หลังจากที่เราเข้าโหมดนี้ได้ 45 วินาทีแล้วก็จะกลับไปล้มเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมซึ่งถามว่ามันอยู่ในระดับไหนผมให้ระดับ ดีเลยครับเพราะว่าต่อให้เราล้มนะครับแล้วเราฟื้นขึ้นมาเนี่ย แป๊บๆครับเดี๋ยวก็ล้มต่อ ตระกูลถัดมานะครับตระกูลโทมิโอกะนั่นเองนะครับผมโทมิโอกะอยู่ในระดับตระกูล Legendary 1% นั่นเองนะครับผม ก็คือ ความสามารถของตระกูลนี้ก็คือเราจะเปิดเกมมาเราเปิดเกมขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ความสามารถในการแทงนะครับกับการบล็อกแล้วก็เอาไหล่กระแทกนะครับเป็นความสามารถที่เราสามารถอัพได้หลังจากที่เราอัพในเคนโดนั่นเองนะครับผม แถมถ้าเราเริ่มเกมมาด้วยความสามารถ2อันนี้คือเราค่อนข้างที่จะโกงเลยครับเพราะว่าเราสามารถจัดการอสูรธรรมดาได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผม และก็นะครับจะทำให้เราสามารถเรียนกระบวนท่าที่ 11 เป็นกระบวนท่าเคาน์เตอร์ของปราณวารีได้นั่นเองนะครับผม ผมให้ระดับ B เลยครับค่อนข้างดีเลย ตระกูลถัดมาก็คือตระกูลของฮิเมจิมะเกียวเมนั่นเองนะครับผมเป็นตระกูลระดับ 1% นั่นเองตระกูลนี้นะครับสามารถทำอะไรได้นะครับก็คือบวกเลือด 30 HP นะครับ ใช่แค่นั้นเลยแถมเห็นเขาบอกมาว่า จะมีผลข้างเคียงก็คือ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนลูกตาของเราเป็นคนตาบอดหรือว่าในมุมมองตอนเล่นเกมมันแบบว่าผ้าตาผ้ามัวๆอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับผมให้เป็นระดับดีนั่นเอง โอเคตระกูลถัดมานั่นก็คือตระกูล ฮาชิบิระนั่นเองนะครับผมของไอ้เจ้าหมูป่าอิโนสุเกะนั่นเองนะครับผมซึ่งตระกูลนี้นะครับ เป็นตระกูลระดับ 2% นั่นเองนะครับผมสามารถทำอะไรได้นะครับก็คือการลดลงของหลอดอาหารนะครับลดช้าลงนะครับผมแล้วก็ ฟื้นฟู regen เลือดไว 10% นั่นเองนะครับผมแถมนะครับเราจะได้หัวหมูป่าของอิโนสุเกะมาเป็นเครื่องประดับด้วยนั่นเองนะครับใน Inventory นั่นเองนะครับผม ผมให้อยู่ในระดับ ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่านะครับมันลดความหิวแล้วก็ regen เลือดไว 10% แถมมีหัวหมูป่ามาให้นะครับก็ระดับนี้น่าจะพอแล้วสำหรับฮาชิบิระนั่นเองนะครับผมตระกูลถัดมานะครับอย่างตระกูลโกโจนั่นเองนะครับผมตระกูลโกโจนะครับเป็นตระกูลที่โอกาสออก 2% นั่นเองนะครับผมถามว่าตระกูลนี้ทำอะไรได้นะครับก็คือใครที่มาโจมตีใส่ตระกูลโกโจนะครับผมจะทำให้คนที่โจมตีตระกูลโกโจนะครับติดพิษนั่นเองนะครับผม ซึ่งถามว่าเป็นตระกูลที่ดีไหมนะครับก็เป็นตระกูลที่ดีนะครับเพราะว่าพอเราโดนโจมตีเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะติดพิษเราด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่าเป็นพิษที่รุนแรงไหมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยครับผม แถมถ้าเราให้เขาตีบ่อยๆนะจะเป็นเราที่ตายก่อนเองนั่นเองนะครับผมซึ่งตระกูลนะผมให้ดีครับตระกูลกาก โอเคตระกูลถัดมานั่นคือตระกูลโทคิโทนั่นเองนะครับผมเป็นตระกูลระดับ Legendary ที่ อยู่ในระดับ 1% นั่นเองนะครับผมถามว่าตระกูลนี้ทำอะไรได้นะครับผมเป็นตระกูลที่ เริ่มเกมมาเนี่ยก็ใช้ได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่า เราสามารถก็คือมันคูณ EXP ให้อีก 10 นั่นเองนะครับผม 10% นะก็คือเกณฑ์ EXP ให้เพิ่มอีก 10 นั่นเองนะครับผมก็อย่างเช่นนะครับถ้าทุกคนได้ EXP จากการฆ่าบอสคริสตัลมา 1,000 นะครับผม และ 10% ของ 1,000 ก็คือ 100 นะครับเราก็จะได้เป็น 1,100 EXP นั่นเองนะครับผม ซึ่งโคตรแจมนะครับผมแล้วก็เราสามารถนะครับเรียนปราณหมอกนะครับมันจะทำให้เรานะครับ ได้กระบวนท่าที่ 7 มาด้วยนะครับผมก็เป็นตระกูลที่แถมท่าพิเศษมาให้ในปราณอีกแล้วนั่นเองนะครับผม แถมผมได้ยินคร่าวๆมาว่าถ้าเราอยู่ในตระกูลโทคิโทนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องจุติและเราสามารถที่จะไปเรียนปราณจันทราได้เลยนั่นเองนะครับผม ตระกูลนี้นะครับผมให้อยู่ในระดับ B นั่นเองนะครับผมมันดีตรงที่มันคูณ AP ให้เรานั่นเองนะครับผมส่วนตระกูลถัดมานั่นคือตระกูลคามาโดะนั่นเองนะครับผมให้ตัวแทนอย่างริจิเป็นตระกูลคามาโดะนั่นเองนะครับผมเป็นตระกูลสุดท้ายเลยนะครับโอกาสออกนั่นก็คือ 0.5% นะครับก็คือหายากที่สุดในเกมแล้วนั่นเองนะครับผม ตระกูลนี้นะครับถามว่าความสามารถของมันคืออะไรเราจะสามารถ gain EXP เยอะขึ้น 20% นั่นเองนะครับผมก็คือจะเหมือนกับโทคิโตเลยแต่แค่โทคิโตจะแค่ 10% เท่านั้นนั่นเองนะครับผมแถมถ้าเราเป็นมนุษย์นะครับเราจะได้ skill อย่าง Dance of the Fire God มานั่นเองนะครับผมเป็นท่า ไล่ลำฮิโนคามิคามุระนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเราไปเป็นไฮบริดนะครับไฮบริดนะครับเราจะไม่ได้ท่า Dance of the Fire God นะครับแต่เราจะสามารถโดนแสงอาทิตย์ได้นั่นเองนะครับผมแถมเราถ้าเราอยู่ในตระกูลนี้นะครับต่อให้เราไม่จุตินะครับเราก็สามารถไปเรียนปราณตะวันได้เลยนั่นเองนะครับผมให้อยู่ในระดับ tier A เลยนะครับผมเป็นปราณเป็นตระกูลเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมถ้าได้มานั่นเองนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการจัดตระกูล clan ในเกม Demonfall นะครับผมใครที่ ไม่เห็นด้วยกับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าทำไมนั่นเองนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย